สวัสดีเจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะเจ้า ตอนนี้แอปเปิลอยู่ที่ State of the Vatican City นะเจ้า นครเป็นนครรัฐนะเจ้า และเป็นเมืองใหญ่สุดจื่อนครวาติกันนี่ อันนี้เป็นนครรัฐที่บ่มีทางออกสู่ทะเลนะเจ้า ซึ่งน้อยที่สุดในโลกเลยนะ ทั้งในแผนที่และประชากรทั้งตั้งอยู่ในกรุงโรมเนี่ยเป็นที่ประทับของพระสันตะปาปานะเจ้า ซึ่งเป็นประมุขสูงสุดของคริสตจักรโรมันคาทอลิกนะเจ้า ปกครองเป็นรัฐเดียวเลย ศูนย์กลางก็คือมหาวิหารนักบุญเปโตรนะเจ้า ภาษาที่เขาใจนี่เป็นภาษาอิตาลีนะเจ้า แล้วก็ภาษาลาติน แบบปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะเจ้า แล้วก็เอกราชจากราชอาณาจักรอิตาลีนะเจ้า สนธิสัญญาแบบเป็นลาเตรันนะเจ้า วันที่ 11 กุมภาปี พ.ศ. 2472 หรือ 1929 เห็นปะ พระสันตะปาปา แล้วก็อัน ประชากรเนี่ยประมาณ 826 คนนะเจ้า ยังบ่ถึง1,000 คนเลยบ่เกินน่ะ ดูพระสันตะปาปาท่าน สาธุนั่นนะท่านยืนอยู่ตรงกลางละคนนักขนาดนักให้หันก่อนนี่ อัน สกุลเงินเป็นยูโรนะเจ้า ก็ประเทศนี่ก็ขับรถด้านขวานะเจ้านี่ก็พระสันตะปาปาท่านอยู่ตรงกลางเห็นปะเดี๋ยวแอปเปิลซูมนี่ พยายามซูมสุดแล้วนะ ดูคนดิ สาธุเจ้าขอให้โลกสงบสุข ขอให้ครอบครัว ทุกคู่ทุกคนนะเจ้า พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมีความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ รวยๆเฮงๆ อย่าเจ็บ อย่าจน มีอายุมั่นขวัญยืนนะเจ้า อาเมน สาธุเจ้า ได้มาหันเป็นบุญตาแล้วเจ้า นครรัฐวาติกันนะเจ้าเป็นแหล่งมรดกโลกโดยยูเนสโกนะเจ้า การปกครองเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ อำนาจเบ็ดเสร็จนะเจ้า คืออำนาจเนี่ยจะตกอยู่กับพระสันตะปาปานะเจ้า เชื้อชาติก็คือจะเป๋นอิตาลีและก็สวิตเซอร์แลนด์นะเจ้า ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน ฤดูหนาวของตี้นี่จะอุณหภูมิปานกลางนะเจ้า แล้วก็จะมีฝนตก ฤดูร้อนอากาศจะฮ้อนฮ้อนนะเจ้า ร้อนแฮงนะ นครรัฐวาติกันเนี่ยได้รับจารึกให้เป๋นดินแดนที่จะต้องได้รับก๋านปกป้องรักษาไว้เป๋นพิเศษนะเจ้า ในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งทางอาวุธ เป๋น ภาษาอังกฤษก็คือ International Register of Cultural Works under Special Protection in case of Armed Conflict เนื่องจากเป๋นแหล่งตี้แบบศิลปวัฒนธรรมของโลกนะเจ้าเนี่ย มีหอสมุดอันเก่าแก่ตั้งแต่ศตวรรษตี้ 13 นะเจ้า อีกหนึ่งสีสันก็คือเหล่าหมู่ทหารสวิส Swiss Guard นะเจ้า แต่งกายด้วยชุดล้ำสมัยมากเลย โดยไมเคิลแองเจโล เป๋นนักท่องเที่ยวสนใจ๋มาถ่ายรูปกั๋น คนก็สนใจ๋กั๋นนะเจ้า มาถ่ายรูปกั๋นนะนักๆ ในแต่ละวันนะเจ้า คลิปนี้อาจจะนาน เดี๋ยวแอปเปิลหื้อดูนี่ หันปะ โอ้ ผ่อคนเนี่ย เนี่ย พระสันตะปาปาท่านเพิ่งก้าวเสด็จเสร็จ ต๋อนนี้ท่านนั่ง มันจะมีจอทีวีอยู่นะเจ้า ทุกคนทั่วโลกต้องมานะเจ้า นครรัฐวาติกันเป๋นประเทศนะเจ้า มีธงชาติ มี คือเป๋นประเทศนึ่งของโลกอะ เพียงแต่รอบล้อม คือสมัยตะเมินน่ะยิ่งใหญ่มาก ต๋อนเนี้ยก็คือแบบ ก็อย่างตี้หันก็คือยังคงความยิ่งใหญ่อลังก๋านไว้อยู่ หันปะ เดี๋ยวแอปเปิลซูมแบบ คุณจะหันเลยว่านี่บ่จีใจ้สะน้อยนะเจ้าเนี่ย คนแบบวันๆ นึ่งบ่ฮู้กี่ล้าน กี่แสน กี่ล้าน กี่หมื่น กี่ล้าน นักมากเลย หันเปล่า แอปเปิลได้มาหันเป๋นบุญต๋าเต๊อะเจ้า สาธุเจ้า ป้อแม่ปี้น้องตังหลาย ขอหื้อครอบครัวข้าเจ้ามีความสุข ครอบครัวทุกคนมีความสุข โลกเฮาจงสงบสุข อย่าได้มีปัญหาอะหยังเลย สาธุ จะได้มีแบบเป๋นชั่วลูกชั่วหลานต่อๆ ไปเนาะ ดูดิ อย่างเยอะ เห็นเปล่า เยอะมากอะ หลายแสน สาธุเจ้า